สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงายกบไมโคร มือกีตาร์ชื่อดัง ฟาดแรงถามป้าแจ๋วทำไม ยังไม่ตาสว่างอีก คนอื่นเขาตาสว่างกันหมดแล้ว ยังไม่เห็นปัญหาผู้นำไร้ศักยภาพอีกหรือ ซัดพวกเป่านกหวีด กบไมโครโพสต์ถึงป้าแจ๋วเป่านกหวีดเอานายกไร้ศักยภาพเข้ามา คนแก้ปัญหามันห่วยแตก ชี้อดีตนกหวีดหลายคนตาสว่างแล้ว แต่พี่ก็ยังมองไม่เห็นสักที จากกรณีที่ป้าแจ๋วยุทธนา ลอพันธ์ไพบูลย์ผู้จัดและผู้กำกับละครแห่งค่ายถนัดละคร ได้ออกมาโพสต์ระบายความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากทราบข่าวรัฐบาล สั่งล็อกดาวน์กรุงเทพ ปริมณฑล และ 4 จังหวัดภาคใต้ จนต้องยกเลิกกองถ่ายละครกระทันหันหลังหยุดไปนานกว่า 2 เดือน พร้อมเผยอีกว่าทุกอย่างเป็นไปตามสังหรณ์ที่มีไม่อยากโกรธ ไม่อยากโวยวาย ไม่อยากโทษใคร ถ้าจะโทษก็ต้องโทษเจ้าไวรัสโควิดตัวร้าย ที่มาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ใช่แค่เราที่ต้องทนทุกข์อยู่คนเดียว แต่ทุกคนในประเทศนี้ในโลกนี้ต้องทุกข์ร่วมกัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2564 ไกรภพจันดีหรือกบไมโคร อดีตสมาชิกวงไมโครและมือกีตาร์ชื่อดัง ได้แสดงความคิดเห็นถึงป้าแจ๋วต่อกรณีดังกล่าว ระบุว่า พี่แจ๋วครับ โควิดเป็นต้นเหตุที่ทุกประเทศเจอก็จริง แต่ปัญหาของผู้นำประเทศนั่นต่างหาก ที่จะช่วยจัดการผ่อนหนักเป็นเบา และพาประชาชนของตนฝ่าฟันมหันตภัยนี้ได้ นี่ไม่ใช่โรคที่เราหาซื้อยากินเองได้ เหมือนไทลินอล มันต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ก้าวนำปัญหาไม่ใช่เฟอะฟะ เดินตามก้นโควิดที่มันก้าวไปแตกตัวไปกลายพันธุ์ไปเรื่อยแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ พี่รู้ไหมว่าช้าไปหนึ่งก้าว คนจะตายอีกกี่คน กู้อีกกี่แสนล้าน ยิ่งมีอำนาจเต็มที่ยิ่งรู้เลยว่า ผู้นำมือไม่ถึงแล้วยังทะลึ่ง ไม่พิจารณาไขก๊อกตัวเอง ผิดไม่ยอมรับโทษแต่ประชาชน ผู้คนก็ตายทุกวัน ทั้งจากไวรัสและฆ่าตัวตาย ยังจะมาครื้นเครงนะจ๊ะออกทีวีอีก ไม่เห็นหรือครับพี่แจ๋ว พี่ไม่โทษใครก็ไม่เป็นไร แต่ผมโทษพวกพี่ พวกคนที่ไปเป่านกหวีด เอานายกไร้ศักยภาพเข้ามา ทีแรกก็ทำปากเก่งบอก บริหารบ้านเมืองง่ายนิดเดียว พอเจอโควิดเข้าไป แก้ซ้ายขวาระบาด แก้ขวาซ้ายฆ่าตัวตาย ไม่ก็นอนรอความช่วยเหลือจนสิ้นใจตายคาบ้าน ต่อหน้าครอบครัว สภาพแบบนี้พี่จะบอกว่าก้มหน้ารับกรรมกันไปตามปกติ เพราะโควิดมันมาหรือเพราะ คนแก้ปัญหามันห่วยแตกครับพี่ อ้อแล้วที่ประเทศอื่นเขาฉีดกันไปเยอะแต่กลับมาระบาด เพราะเชื้อกลายพันธุ์มันสู้ยา วัคซีนตัวที่ว่าดียังลดประสิทธิภาพ และวัคซีนที่สั่งมาล็อตใหญ่นั่น แค่เชื้อพื้นฐานยังได้แค่พอกันตาย เจอสายพันธุ์เดลต้าผสมแอฟริกาเข้าไป พี่รอฟังผลการวิจัยได้เลยว่าสรรพคุณมันจะเหลือถึง3สลึงหรือเปล่า พี่แจ๋วครับ อดีตนกหวีดหลายคนตาสว่างไปแล้ว แต่พี่ก็ยังมองไม่เห็นสักที พี่เป็นอะไรครับ ผมอยากรู้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อยากเห็นป้าแจ๋วและกลุ่มดาราช่องน้อยสีออกมาเป่านกหวีดอีกรอบนะคะ เสียงกีตาร์พี่กบบาดลึกแล้ว ผมว่าคำพูดของพี่กบลึกยิ่งกว่า รักไมโครทุกคนครับ อย่ามาโทษโรคระบาดเลยที่ผ่านๆมาก็มีมากไหนจะน้ำท่วมไฟไหม้สึนามิไข้หวัดนกต่างๆมากมาย เขายังผ่านมันมาได้เลย ไม่ได้ปล่อยให้ยาวนานขนาดนี้อย่าโลกสวย คุณกบไมโครเตือนสติได้ดีมากสุดยอดเลยครับ ไอดอลผมเลย ร็อกวงนี้กบไมโคร รักเลยครับ พูดแทนใจทุกอย่าง ถ้าใครได้คุยกับสลิ่มแล้วจะรู้ว่ามันดักดานแค่ไหน คุณจะพูดกับมันยังไงมันก็พูดแต่เรื่องในกะลาของมัน พูดด้วยแล้วก็ปวดหัวมากขอบอกเลยครับ ชัดเจนครับ เจอทั้งโลกกับโควิด อยู่ที่ระดับมันสมองของผู้นำประเทศล้วนๆในการแก้ไขปัญหาครับ สถานการณ์แบบนี้ก็ควรทั้งโกรธและโทษไอ้คนบริหารประเทศไม่ใช่โทษโควิด และมาบอกทุกคนในโลกต้อง ทุกข์ร่วมกันเพราะโควิด ทั้งๆที่ประเทศอื่น เขาได้รับวัคซีนดีๆ ใช้ชีวิตกันปกติเกือบกันหมดแล้ว จริงๆแล้วตัวต้นเหตุก็คือพวกนกหวีดนี่แหละ สมควรจะเอาคนที่นำทีมมารับผิดชอบไม่ใช่ปล่อยให้พวกมัน ไปเสวยสุขกันอยู่อย่างนี้ บ้านเมืองชิบหายแล้ว ยังเอาคนชิบหายมาปกครองอีก งานนี้เจ็บจี๊ดอาจารย์ธรรมศาสตร์ปลุกมหาลัย กล้าวิจารณ์รัฐบาล แก้โควิดล้มเหลวอย่ากลัว ไม่ได้รับเศษกระดูก ด้านม็อบชวนคนทุกกลุ่มขับไล่ถอนตัวหนุนประยุทธ์ ถึงเวลาข้าราชการฮึดสู้แล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อดิศร จันทรสุข รองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ที่บริหารสถานการณ์ในช่วงโควิด -19 ล้มเหลว ความว่า มหาวิทยาลัยในฐานะสถาบันที่ให้ความรู้แก่สังคม ต้องร่วมกันแสดงความกล้าหาญด้วยการออกมาวิจารณ์การทำงานที่ล้มเหลวของรัฐบาล และเรียกร้องความรับผิดชอบ ต่อประชาชนมากกว่านี้ได้แล้ว ที่ผ่านมาการนิ่งเฉยยอมรับนโยบายที่ไร้ประสิทธิภาพจากรัฐบาลได้สร้างความเดือดร้อนต่อชีวิตของนักศึกษา อาจารย์ เจ้าหน้าที่ และประชาคมเป็นจำนวนมาก ดังหลักฐานที่ปรากฏทั่วประเทศ เราต้องขูดเลือดขูดเนื้อตัวเอง เพื่อหามาตรการช่วยเหลือเยียวยานักศึกษาของเรากันเอง พอรัฐบาลผลักภาระให้มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งจัดการเอาตัวรอดโดยไม่เหลียวแล แล้วเหตุใดเราจึงยังต้องนิ่งเฉยไม่ปริปากเพียงเพราะกลัวว่าจะไม่ได้เศษเนื้อจากกระดูกที่พวกเขาแทะเสร็จแล้วโยนมาให้ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเรียกร้องศักดิ์ศรีของการเป็นสถาบันอุดมศึกษาในการเป็นเสาหลักทางปัญญาแก่สังคม ไม่ใช่ปล่อยให้คนไร้ค่าไร้ความสามารถไร้จิตสำนึกมาชี้บอกเราว่าต้องทำอะไรหรือรับใช้ใคร อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับอำนาจอธรรมเพราะดวงไฟที่เราถือไว้ในมือหากรวมกันหลายดวงย่อมจะขับไล่ความมืดนั้นให้หมดไปได้โดยในขณะที่เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลได้มีการชุมนุมของกลุ่มไทยไม่ทน โดยสิบเอกณรงค์ชัย อินทรกวีหรือหมู่อาร์มได้กล่าวปราศัยในตอนหนึ่งว่างบประมาณ 272 ล้านบาทถูกใช้ในการสร้างบ้านพักของกองทัพเรือในสถานการณ์เช่นนี้ทำไมไม่นึกถึงประชาชนยอมโอนเงินส่วนนี้มาช่วยพี่น้องประชาชน อยากให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพหันมาสนใจประชาชน อาจมีการสั่งการและมีเงินทอนตามลำดับเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงจะมองออกผมขอประกาศในฐานะตัวแทนข้าราชการชั้นผู้น้อยผมได้ต่อสู้แล้วถึงเวลาแล้วที่พวกท่านจะลุกขึ้นมาสู้ขอร้องอย่าให้มีการเข่นฆ่าประชาชนเหมือนในประวัติศาสตร์อีกหากท่านไม่เห็นหัวพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่สมควรใส่เครื่องแบบจากประชาชนอีก ขอให้มวลชนเราเข้มแข็งพอขอให้กำลังใจร่วมกันต่อสู้ขับไล่รัฐบาลทรราชและองคาพยพขอสาบานต่อหน้าประชาชนว่าอดีตทหารคนนี้จะไม่มีทางทอดทิ้งประชาชนและจะอยู่เคียงข้างประชาชนต่อไป สิบเอกณรงค์ชัยกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น คนในประเทศจะอดตายกันหมดประเทศแล้ว นายกเรายังออกมาชู2นิ้วอยู่นะจ๊ะ รัฐบาลประยุทธ์ไม่มีความสามารถอะไรเลย นอกจากจัดซื้อจัดจ้างตามประสบการณ์ที่มี จึงล้มเหลวทุกด้านแม้กระทั่ง ปราบคนโกงและยาเสพติด ท่านคณาจารย์ที่เคารพต้องกล้าใช้ความรู้สั่งสอนด้วยครับ อย่าปล่อยให้คนโง่นำทาง เราจะตกเหวกันหมด คนที่เชียร์ลุงอยู่ถามจริงๆ ช่วยบอกผลงานลุงหน่อยนะ ห้ามเอาความรู้สึกหรืออ้างกลุ่มอำนาจเก่า หมายความว่าคนรับประโยชน์จากประยุทธ์เปรียบเป็นหมาหรือเปล่าครับ ไม่ร่วมแรงร่วมใจกันเอาชุดนี้ ออกไปประเทศล่มสลายแน่ ตื่นเถอะชาวไทยก่อนจะตายห่า อดตายกันไปมากกว่านี้ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแล้วค่ะ เพราะมันมากเกินจะบรรยายแล้ว บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยว่ารัฐยุคนี้เอาควายมาเป็นนายก สิ้นหวัง บางมหาลัยก็ตามน้ำ อำนาจอยู่ที่ไหน เอียงไปฝั่งนั้น จุดยืนกับความถูกต้องไม่มีเลย เอาจริงกันสักทีเถิดครับ ประเทศเผด็จการแบบนี้สงสารประชาชน ตาสว่างกันทีเถอะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม